ตามหาอย่างกับพระสมเด็จครับ เชฟโรเลตแล้วคันนี้แต่งเต็มแต่งควบของแต่งล้นล้นซื้อไปครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ได้รถปี สองพันสิบแปด ราคาดีด้วยครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ขายเงินสดเท่านั้น สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท มาดูว่าคันนี้ได้อะไรไปบ้างครับ คันนี้เป็นไฟตัวใหม่แล้วตัว minor change รถปี สองพันสิบแปด ครับ หัวปลาดุกเรียบร้อยนะจ๊ะคันนี้นะล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ครับ ก้านตรงสวยๆแม็ก สวยๆแบบนี้ยางใหม่ๆแบบนี้มาดูภายในครับ ภายในเครื่องเสียงเต็มลำครับคันนี้นะ ภายในมีมาให้โจ๊กครึมๆครับ เดี๋ยวลองจัดไปหนึ่งเพลงก่อนครับนี่ลองไล่ดูครับเพลงอะไรนะ มีเครื่องเสียงครับกระหึ่ม โอ้โห ไล่ไล่
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
ม่วนม่วน ม่วนจ้าเออ
เดี๋ยวกู
เออ
กูจะแทงให้เหนียวเลย
เออ เฮ้ยเฮ้ยเราเราเรามาชมดูมีอะไรบ้างคันนี้สองแสนสามหมื่นห้าพันบาท มีเครื่องเสียงให้ชุดหนึ่งครับกลางปรีมีให้ครบครับกลางหกนิ้วสี่ดอกแหลมครับผมมีซับวูเฟอร์สิบสองนิ้วครับแม่เหล็กสองร้อยสองชั้นนะจ๊ะคันนี้ครับเบาะหนังนะจ๊ะเชฟโรเลตปีสภาพสวยเกียร์ธรรมดาหกสปีดหัวเกียร์ครับสภาพสวยเลยคันนี้หัวเกียร์หมาแท้ครับพี่เอาไปด้วยครับพี่คันนี้หรือใครอยากได้หัวเกียร์ซิ่งบวกสองร้อยครับเลขไมล์เจ็ดหมื่นแปดพันโลครับคันนี้ ขออนุญาตเปิดเครื่องเสียงกรอกรอ มา กระบะสภาพสวยครับมีแม็กไลเนอร์ให้ครับไฟท้ายก้อนโตๆครับโลโก้เชฟโรเลตแผ่นปิดท้ายสีดำท่อซิ่งหนึ่งใบลืมเลยรอดูท่อแซดหนึ่งใบครับ จัดไปครับรอชมก่อนท่อแซด โอ้ เสียงเพราะเสียงเล้ามากๆครับคันนี้นะ fitment อย่างสวยครับพี่ราคาดี สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทมีคันเดียวมาก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนไม่ต้องจับรางวัลไม่ต้องจับฉลากใครสนใจโทรหาวินเบอร์ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือไม่คอมเมนต์ก็ได้ครับคันนี้ดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ครับผม Chevrolet ครับเครื่องยนต์รูละเมครับ สองจุดห้า สองจุดห้า ครับน็อตฝาแท้เดิมไม่ขยับไม่เคยใส่ฝาคาร์บอนนะ เมนอาร์คสวยคานหน้าเดิมครับแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้ลูกแบตเตอรี่ลูกใหม่เบิกให้เอาไปฟังเครื่องเสียงโกโก้ราคาเดียว สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทสภาพแบบนี้ใครมาก่อนได้ก่อนมาทีหลังอดสิทธิ์นะจ๊ะ